I wonder if I can keep time. Maybe it's time I got my own phone so that uh, I can be in touch with them directly. How old are they now? Six? Seven? Why can't I stop feeling right now for a cup of coffee? All we get here is this instant abomination. I would kill for a decent cup of coffee. Sleep is the worst. I think I came here to escape the epidemic.
I was to the best vacation. It's so dull. I miss my real life. This job makes me feel like I'm a character in a video game focused on a very specific purpose.
หีบกระสุนไปไหน กระสุนเจาะเกาะยิงเล่นทั้งหมดเลย เลยเลยกู เออ หีบไปไหนวะ พวกลังกระสุนไปไหน ต้องเอาใส่มาเก็บที่ตัวพวกนี้แหละ อยู่ล่างนะมั้ง อันได้ฉันกระสุนเจาะเกาะหน่อยเถอะครับ ผมยิงเล่นทั้งหมดเลยครับ เอาแม่เจ้าไม่มีเหรออยู่ตรงไหนเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยว เขาเจอเขาเจอศพเข้ามาข้างใน เดี๋ยว เดี๋ยวพวกจะมาเห็นซะ อ่ะเราพัก เอากูโยนไว้ไหนวะเอา ยังมีบั๊กอยู่ ไปยืนอยู่ในน้ำได้ยังไงวะ เอาสรุปแล้วหากระสุนไม่ได้นะเนี่ย ยังไม่มีกระสุนเจาะเกาะเลย เฮ้ยหีบกระสุนมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ เสามันอยู่นี่วะ เอาวะ เนี่ยเสาอยู่ใกล้ๆระเบิดมันน่ะโอ้ติดเนี่ย ติดกอไม้แม่เอ้ยกู เอาซะแล้วเอาซะแล้ว มีดวงระเบิดด้วยนะ ต้องระวัง <laughs> ปุ่มบาปเข้าไปตายเชียว มันไม่ใช่กระโดดได้ทั่วไปนะมันมีจุดให้กระโดดเนาะ เออว่าจะกระโดด นะ มีวะ เสียเวลาวะ จะหากระสุนเจาะเกาะไว้เผื่อยิง รถ แม่เอ้ย มีตรงไหนให้ปีนมั้งเนี่ยต้องดูแรงเงา ต้องดูสะท้อนแสงใช่ไหมอืม เปลี่ยนจุดก่อน โอ้อยู่ในโซนนี้แล้วนี่หว่า ไม่ต้อง mark อะ หรือจะ mark ไว้ดี เอาตรงนี้ไว้ก่อนเนาะปลอดภัยไว้ก่อน ประมาณนี้เนาะ โอเค ไหนละเอา โน่นฝั่งนู้น ต้องขึ้นไปฝั่งนู้นเนาะ ไอ้เสาเนี่ยทำอะไรได้ไหมวะ เอาระเบิดเบิดมันได้ไหม อ่าเรามี ซี โฟ ลองสิ เอา ซี โฟ แปะแม่งเลยดูที่ระเบิดได้ไหม โอเค ลองดูครับท่านผู้ชม <laughs> เอา ซี โฟ แปะมาแล้วหลบไปฝั่งนู้นก่อน ไอ้สองตัวยังยิงคุยกันอยู่โน่นเลยนะ เฮ้ยมันก็ไอ้ทุเนี่ยผมเซ็งตรงเนี้ยว่ะ ก้อนทงก้อนหินก็ติดนะ
Haven't
น่าโมโหอ่ะ เฮ้ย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  อย่ามาเห็นเด้อ
To ask the guy who lives next to me about those little synthesizers of his. I think they're mostly modular. I wonder what my wife's doing at home. I hope she's taking good care of herself. But not too good. I wouldn't want her to attract that name.
เล่นเลยแหละ เล่นเลยแหละ มาหาข้าวหน่อย สิ
I'm looking for the supply cache.
หาข้าวหน่อยสิ
Not far. Straight ahead. Much obliged.
พูดภาษาอะไรวะ นาย
Control, I'm on approach to the Oasis O P.
โอ้ซิดเห รอ
Receive, Raven. Locate both Khan and Dragovich. The exchange is taking place today. We need both eliminated.
Maybe I can take them both during the exchange itself.
That's your call. If you miss one, the other may escape, though. If you can, take them separately. You may be more successful that way.
Well, I do want to improve my odds.
ไม่รู้ครับ แปลว่าอย่างครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องครับ เดี๋ยว ดูสิ เห็นปะ เนี่ย อี เอ็ม พี มีเหลืออยู่แปด ส่วนตรงกลางที่เป็นเจาะเกาะ ผมเล่นสมุดเลย เฮ้ย เหี้ย มักง่าย <laughs> ดูที่มันจะได้ไหม เดี๋ยวระเบิดผมมีอะไรอยู่ จะไม่ใช้โดรนไหม โอ้ ซีโฟ เอา ซีโฟ เพิ่มได้ เนาะ ไอ้กระป๋องนี่เต็ม ไม่มีให้แค่นั้นก็ลองกระสุนดิ ดูที่จะ โอ้ ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวดูสิ อ้าว ตายห่าเจาะเกาะยังไม่ได้เลยอะ ทำไมในกล่องกระสุนไม่ให้เจาะเกาะวะ ตายห่าแล้วจะหาเจาะเกาะที่ไหนวะเนี่ย มาอยู่ตรงนี้ ปิดไฟแล้วกัน อย่าให้มันสว่าง แล้วถ้าเราพลาดใครจะมาเจาะ มายิงตูดเราข้างหลังแล้วเปล่าวะ เอาเอาเอาตามจบจบผมไม่เล่นจบทั้งหมดแล้วเนาะ เอาแค่ตรงนี้ก็พอ จบตรงนี้ก็พอละ เอาตังค์หา เอานอนสิวะ มีไฟสเอ้า ไฟอยู่ตรงนี้นี่เองตะเลย ไฟส่องหัวก็บาตัวเองเลยอ่ะ แม่เจ้า อยู่กระดานแผ่นนี้ได้ไหม ไอ้หลังนี่มันเกะกะวะ เอาเตะไม่ได้ด้วย เนาะ มันไม่เหมือนเตะไอ้นั่นวะ เตะของทำลายของบางเกมมันทำได้อะ เอ้า อย่าย่อจะนั่ง จะตายก็เพราะไอ้พวกกดปุ่มผิดเนี่ยแหละ <laughs> อ้าวซองไหนวะ ให้ทำอะไรไม่รู้เลยเนี่ย อืม ไม่รู้เห็น sniper เก็บ sniper ก่อนเป็นดี อันนี้ไว้ล่อแล้วป่ะ เฮ้ยตู้อะไรวะ ไฟบล็อก อืม ไม่กี่ตัว มีตัวนี้เดินอยู่ข้างหน้า อ่ะอันนี้ก็ อันนี้ฟิล นี่ละมั้งเนี่ย นี่ละ มั้งเนี่ย
I have visual on Khan. Looks like he's taking a walk with a small patrol.
มีแต่ อี เอ็ม พี
They're likely his bodyguards.
ไม่มีหัวระเบิดด้วย
There have been several attempts on his life since the D L O bombed that U S vessel. He never goes out without protection now.
ทำยัง ไง
So are we doing the U S government's dirty work here?
ฟิลมีสองบล็อก ถ่านมี สองตัว
There are plenty of administrations that would like to remove Khan and disrupt the D L O.
บานแหละ จอเกาะไม่มีด้วย
His group will play a crucial role in Rashida's little war. We can't allow that to happen.
เฮ้ยทำไม ฟิลมันตั้งสามกล่องแล้ว
Understood.
วะ
I might need to split up his protection detail before I eliminate him.
ปาด มันต้องมีสไนป์อีก
Yeah, the longer you can stay off their radar, the better.
นั่นกูว่าแล้ว นั่นไง
Facial recognition just picked up Dragovich.
I can see the tag.
He's indoors. I don't have a clean shot.
ระเบิด อ้าว มีนี่อีก
Can you get him outside?
I'll think of something.
โอ้เผื่อ หนีทางน้ำเหรอ
Raven out.
จริงอ่ะ มีเรือป่ะไหนอ่ะ นี่นะ จะให้มันหนีเหรอ โห น่าเอาหัวระเบิดมาเนาะ จอกเกาะก็ไม่มีหัวระเบิดก็ไม่มี แต่ที่แน่ๆต้องเก็บ sniper
Raven, what are those?
Looks like some kind of power source.
Any loss of power would get their attention.
Received.
ยิงทำไม อ๋อ
That building must be their command center. I see a comms dish on the roof.
ยิงเพื่ออะไร วาล์วน้ำ
Blowing the fuse box could draw Dragovich out.
Someone's gonna have to fix it.
เอ อ
That's true. I'm seeing a boat on the water.
A possible escape route.
ถ้ายิงของหล่นก่อนมันจะรู้ตัวไหมวะ
Yeah. Fast-moving target at this range would be a problem.
ไม่ให้มันหนีใช่ไหม
Can you disable it without raising the alarm?
เนี่ย
Maybe.
เดี๋ยวฟิวสามกล่อง
Control. There's some kind of pumping station.
หนึ่ง
Could be a useful distraction.
เฮ้ ย
Maybe that big valve.
โอ้เชี่ย sniper อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอางง โอ้โหเยอะด้วย กลมๆคือ sniper อันนี้อะไรกัน เฮ้ยฟิวทำไมเยอะจังวะ หนึ่ง สอง สาม ต้องปิดตัวนั้นก่อน แต่ sniper เจ้าอยู่ไหน นี่ไง กระสุนก็แม่เอ้ย ขอเก็บ sniper ก่อนดีกว่า ระยะพันสอง ตั้งมาเลยพันหนึ่ง ซูมเข้าไป ได้ไหม อย่าพลาดนะเฮ้ย โอเค บางทีมีพลาดนะ มันมาจากลมอ่ะบางทีเราเลงว่าตรงแล้วตอนที่เราเหนียวอ่ะ ลมมันมาครับ อาจจะมีเสียงในฟิล์มแทรกนะครับ ลูกน้องลูกน้องเมียเมอ <laughs> อย่าตกใจนะครับ เสียงในฟิล์ม ไม่มีใครมาใช่ไหมเอาก่อนเลยพันหนึ่ง ได้ไหมเนี่ย ฮะ นี่ไงแล้วมันหันหลังทำไมวะเนี่ย ชิปเป่งเอ้ย อ้าวไม่ได้หันไปดูด้วย กูไม่มีจกกอดถ้ายิงไม่ตายสวยเลยเนี่ย เอาไอ้นี่ก่อนนี่ก่อนมาเออหันมาแล้วหันมาแล้ว เออ เมื่อกี้มันหันหลัง หันหลังเดี๋ยวไปโดนเสื้อมัน มันกำลังส่องอยู่เลย โอ้ยอันเนี้ยแม่งอันตรายว่ะยิงอย่างเงี้ย sniper เก็บไปแล้วใช่ไหม ยิงปิดทางหนีกันไหมวะไหนว่างงว่ะ ยิงฟิววอล์ก พันสอง เฮ้ยเฮียแล้วมันจะรู้ตัวแล้วมั้งเนี่ย หาเรื่องแล้วกูสุดตีนเลย ยัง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 ไม่รู้ตัว โอเคไป ไอ้ต้นพันสองทำเรื่องกูแล้วนี่ เนี่ยลมมันมาเห็นไหมมันเลื่อนตก เออ คราวนี้โดน เร็ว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  เราไม่มีนะด้วยงานนี้ไม่สำเร็จแน่ ไม่มีจอกเกาะด้วยแหละ พันสอง ฟิวมันหลายกล่องนัก ไหนอีกฟิวนึงวะ งงหาฟิวเนี่ย มีอีกไหมฟิวนู่นเนี่ย ฟิวอะไรไม่รู้ยิงหมดเลยเลย ยังไม่หนีใช่ไหม ปิดถนนแล้วใช่ไหม ตัวไหนอีกวะ อืม ยิงกันกี่ตัวมันยิงกันเยอะแยะจะไปยิงยังไงวะ แม่เอ้ย รู้ยิงกันสามตัวจะยิงยังไงเนี่ยฮะ ไอ้ตัวนั้นเดินไปไหนแล้วล่ะ เดินอยู่นี่ โอ้กุ้มใจเลย ท่านผู้ชมยิงอะไรนี่เอาละผมยิงไอ้นี่กันเอา ปิดทางหนีพันสอง มีตรงไหนอีกวะ โอ้ย ยิงไปแล้ว โอ้ยท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้ระเบิดมันจะหนีทางเรือ ต้องยิงมันสองคนน่ะ อือหือแล้วมันเดินอยู่คนเดียว ยิงตัวข้างหลังก่อนจะได้ไหมเนี่ย ไอ้นี่เฮ้ยนี่ไงจังหวะมาแล้วอยู่คนเดียวใช่ไหม โอ้โธ่ แม่เจ้า ต้องยิงตอนที่มันอยู่ในห้องนั่นน่ะ มีอะไรให้ มีอะไรอย่าไปยิงตรงสี่สิบห้าเดี๋ยวมันเจอศพจะยุ่งเลยนะ นี่ไงวาวน้ำ ไงตอนนี้มันอยู่คนเดียว พันสองเราตีด้วยพันอ้าวยีเป่งเอ้ยมันหลบไปแล้ว มันมีใครเห็นหรือเปล่าวะ น่ะยืนกันเต็มเลยนะโอ้ยผมละกุ้มใจ ยิงไม่ได้เลยนะน่ะ เอาแล้ว เอาแล้วต้องรีบยิงแล้ว เราก็ต้องรีบยิง เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนเร็วเร็ว
Halfway there.
เร็ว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  เหี้ยแล้ว
Damn, they're on alert.
เหี้ยแล้ว
He's escaping. We'll see about that.
แม่เอ้ย
Both H V Ts have been splashed.
Couple more links and Rashida's chain are broken.
เกือบไม่ได้
I'm R T B, heading for extraction.
I've up.
พอจบ ได้แค่นี้แล้วครับ จะเก็บ จะเก็บมันเงียบๆไม่ได้อะ ไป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 เก็บเสา ฮะ ครับคลิปนี้เอาแค่นี้โอ้ยมึงกดปุ่มเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีใครมาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ผมว่าเดี๋ยวจะมีใครมา ไปนู่นก่อนเลย
Control.
ใช่ไหม
Do you think the D L O will splinter now Khan's dead?
เห็นเสาอยู่อ้าว มีทางให้ไป
We can but hope.
มีทางให้ไป ไปไป
Truth is, they're a pretty hardcore bunch.
ไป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 
That Navy bombing they carried out was a mess.
โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคร
Lots of good people died that day.
ับแค่นี้พอ แล้วผมก็เล่นแค่นี้แล้วผมก็ออก
With Khan eliminated, there's sure to be some infighting for leadership.
เอา เอาเงิน เอาดาวไป อัพเนาะ
At the very least, it'll keep them busy for a while.
แต่ที่จริงอ่ะ
Roger that.
ถ้าเกิดเราออกอย่างเงี้ยทำไมเราเล่นแล้วเราออกเลยเดี๋ยวเออเดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวดูเด็ก
Raven out.
มันขึ้นเงินได้เงินเท่าไหร่ได้ดาวเท่าไหร่อย่างเงี้ย เราจะไปอัพได้ เห็นนะ ผมได้มันรวมเป็นห้าดาวได้เงินรวมแล้วเป็นแสนสี่ว่าอัพของได้ แต่ถ้าเรากด continue เล่นต่อ เราก็จะเล่นจนจบ เนี่ยที่ทำทำแต่สมมุติผมออกแค่ตรงนี้ใช่ไหมมันยังมีอะไรที่ไม่ทำหรืออะไรที่ทำมาแล้วก็แล้วแต่ ถ้าผมออกนะ พอผมออกมาก็แล้วพอเข้าไปเล่นใหม่ ไอ้ที่ก็เหมือนเริ่มเล่นใหม่อะ แต่ที่ทำไปแล้วถือว่าเก็บไปแล้วนะ เหมือนเราไปเริ่มจุดทุกจุดอะ เริ่มใหม่ แต่ไอ้ของที่เราเคยทำภารกิจเรื่องนี้เนี่ยที่มีเครื่องหมายถูกๆเนี่ย เราก็ทำไปแล้ว แต่ถ้าเราไปทำทำมันก็ไม่ได้อะไร เราต้องไปทำ อันที่เรายังไม่ทำแต่คือเนื้อเรื่องก็แบบ แบบเดิมหมดเลย เริ่มแต่หนึ่งแต่ก่อนที่เก็บไปแล้วคือเก็บแล้วไปเก็บซ้ำมันก็ไม่ได้อะอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นนะ ในอันสุดท้ายเนี่ย นี่ถ้าเกิดผมทำไปสี่เลยใช่ไหม เนี่ยกำจัดไปหมดแล้วล่ะ อย่างผมออกตรงเนี้ย และอันสุดท้ายผมยังไม่ทำคือไอ้อะไรปลาอะไรระเบิดไอ้ออกน้ำมันอะ ผมยังไม่ทำใช่ไหมคือผมออกไปแล้วผมเข้ามาใหม่ ไอ้พวกเนี้ย ในแผนที่มันก็ยังมีมีอยู่หมดเลยนะ ให้เราทำใหม่อีกได้ แต่ แต้มหรือคะแนนอะไรเนี่ย มันจะไม่ให้หรือมั้งหรือให้น้อยนะ เพราะว่าเราทำไปแล้วไงเห็นนะเนี่ย เนี่ยผมเล่นครั้งที่สอง อันเนี้ยเพราะว่าเห็นป่ะ เนี่ย สองอันเนี้ยมันไม่ขึ้นทั้งๆที่ทำไปแล้วใช่ไหมมันขึ้นเฉพาะที่ผมเล่นครั้งที่สอง คือผมเข้ามาครั้งที่สองสองอันที่ผมทำไปแล้ว แล้วผมออกก่อน แค่อันแรกไง แล้วผมออกไปแล้วผมกลับเข้ามา ผมก็เนี่ยตอนนี้เมื่อกี้ที่เพิ่งฆ่าไปสองตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองตัวผู้ชายเนี่ย เห็นนะมันก็เลยขึ้นสีแดงที่เราเล่นนี้เรากลับเข้ามาเล่นแล้วเราทำอันนี้ต่อแสดงว่าก่อนหน้าที่เราเข้ามาเราทำไปแค่อันแรกแล้วนี้นี่เดี๋ยวผมออกอีก เดี๋ยวพอผมกลับเข้ามา เนี่ยไอ้สี่ตัวเนี้ยมันติ๊กแล้วมันก็จะไม่มีสีแดงขึ้น ถ้าถ้าเราไม่เริ่มเล่นใหม่เก็บใหม่อีกนะ เก็บตั้งแต่แรกนะมันก็จะแดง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 เป็นสีชมพูติ๊กติ๊กติ๊กอะ แต่ผมก็เก็บทีละอันกันละกันถ้าจะเล่นม้วนเดียวจบโอ้โหมันก็ใช้เวลาอยู่นะ โอเคคลิปนี้แค่นี้ครับเดี๋ยวไปหาอัพก่อนอัพแล้วก็ แต่พออัพอะไรดีๆครบแล้วนะอัพ skill อัพปืนอะไรดีเดี๋ยวจะเล่นม้วนเดียวให้จบเลยให้มันแบบเป็นแดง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 ทั้งห้าอันเลยไง ติ๊กถูกในสีแดงอะ อย่างเงี้ยผมทำแค่สองอันเนี่ย เนี่ยสองอันนี้เท่านั้น แล้วคราวก่อนผมก็ทำแค่สองอันนี้ แต่คราวนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดผมไปเริ่มสองอันนี้เลยเนี่ยก็ได้มันก็จะแดงแดงแดงหมดเลย แต่ขี้เกียจไงเล่นแค่หาตังค์ <laughs> ต้องการตังค์ไปอัพปืนครับแค่นี้ครับพูดเยอะก็น่ารำคาญเนาะ สวัสดีครับ